คือถ้าไม่ส่งผลทันควัน ณ ปัจจุบันนี้ มันก็อาจจะส่งผลในเวลาต่อมา และส่งผลในเวลาต่อมาอีกก็ได้ คือถ้าเราทำไม่ดีณปัจจุบันนี้ หรือทำชั่วณปัจจุบันนี้ แต่ความไม่ดีหรือกรรมไม่ดีนั้น มันยังไม่ส่งผลณปัจจุบัน แต่มันอาจจะส่งผลในโอกาสต่อไปก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทว่าเราทำไม่ดีแล้ว กรรมไม่ดีต่างๆ มันจะไม่ส่งผล เมื่อถึงเวลามันก็อาจจะส่งผล ทำให้ชีวิตของเรานั้นได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดีก็เป็นได้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกัน ในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรม เรื่องที่คุณผู้ชมถามมา ในเรื่องของการทำดีได้ดี ว่าการทำดีได้ดีนั้น มันมีจริงหรือไม่ เพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายๆท่าน เมื่อทำดีแล้ว ชีวิตก็ไม่เห็นจะดีเลย ก็เลยเกิดความคิดว่า จริงๆแล้วการทำดี มันจะได้ดีขนาดไหน มันจะได้ดีอย่างไร มันจะได้ดีจริงหรือไม่ แต่หลายๆคนที่เขาทำชั่ว เขาทำไม่ดี หรือเป็นคนพาล กลับมีแต่ความสุข กลับมีแต่ความเจริญ หลายๆท่านเองก็เกิดความสงสัยว่า คนที่เขาทำไม่ดีหรือทำชั่วนั้น เขาจะได้ดีแบบนี้ตลอดไปหรือไม่ และคุณผู้ชมหลายๆท่านเองก็พยายามทำดี แต่ชีวิตนั้นมันไม่ค่อยจะดีเลย น้ำซ้ำมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเดือดร้อน แล้วการทำดีได้ดี อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ มันเป็นอย่างไร มันมีอะไรบ้าง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน คือในเรื่องของการทำดีได้ดี และไม่ใช่จะได้ดีเฉพาะในปัจจุบันนี้ เฉพาะในโลกนี้ แต่ยังจะได้ดีไปจนถึงในภพหน้าในชาติหน้าด้วย เพราะว่าหลายๆท่านเองที่ไม่เข้าใจ คิดว่าการทำไม่ดี หรือการทำชั่วแล้วจะได้ดี แต่จริงๆแล้วนะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า วิบากกรรมนั้นมันจะส่งผลอยู่สามอย่าง คือเรากระทำทางกายทางวาจาและทางใจแล้ว เราก็จะได้รับผลที่ตามมา คือถ้าไม่ส่งผลทันควัน ณ ปัจจุบันนี้ มันก็อาจจะส่งผลในเวลาต่อมา และส่งผลในเวลาต่อมาอีกก็ได้ คือถ้าเราทำไม่ดีณปัจจุบันนี้ หรือทำชั่วณปัจจุบันนี้ แต่ความไม่ดีหรือกรรมไม่ดีนั้น มันยังไม่ส่งผลณปัจจุบัน แต่มันอาจจะส่งผลในโอกาสต่อไปก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทว่าเราทำไม่ดีแล้ว กรรมไม่ดีต่างๆ มันจะไม่ส่งผล เมื่อถึงเวลามันก็อาจจะส่งผล ทำให้ชีวิตของเรานั้นได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดีก็เป็นได้ครับ ส่วนการทำดีแล้วได้ดี อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ คือได้ดีทั้งณปัจจุบันนี้ในโอกาสต่อๆไปด้วย และแม้กระทั่งในภพชาติหน้าด้วย นั่นก็คือ หนึ่ง ถ้าเราทำความดี ด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน เราเป็นคนที่มีความเกื้อกูล มีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย และมีความเกื้อกูล มีความเมตตาต่อมนุษย์ด้วยกัน ความดีที่เรานั้นไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ทำร้าย ไม่ฆ่าสัตว์อื่น ไม่ทำร้าย ไม่ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน ความดีนี้เมื่อตายไป พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า จะทำให้เรานั้นไปสู่สุคติโลกสวรรค์ หรือถ้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่มีอายุยืน นี่คือการทำความดี ด้วยการไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงมนุษย์ด้วยกัน ด้วยการมีความเอ็นดู มีความเกื้อกูล ความดีที่เราทำนี้ ก็จะสามารถทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีอายุยืนครับ สอง ถ้าเราทำความดี ด้วยการไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย หรือมนุษย์ทั้งหลาย เราไม่ทำร้าย ไม่ทุบตี ไม่ว่าจะด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนดิน หรือด้วยท่อนไม้ คือไม่ทำร้ายสัตว์อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่น ด้วยอาวุธต่างๆ ทำให้เขาเจ็บปวด ทำให้เขาทุกข์ทรมาน เราเป็นคนที่มีเมตตา มีความเอ็นดูต่อสัตว์ทั้งหลาย และเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การทำความดีของเราแบบนี้ เมื่อตายไปก็สามารถจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ แต่ถ้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่มีโรคน้อย คือถ้าเราเป็นคนที่ทำความดีด้วยการไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการไม่เบียดเบียนมนุษย์ด้วยกัน ความดีนี้ก็จะส่งผลทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีโรคน้อย สาม ถ้าเราเป็นคนทำความดี ด้วยการรู้จักการให้ทาน เช่นให้ข้าว ให้น้ำ ให้ยานพาหนะ ให้ดอกไม้ ให้ของหอม หรือเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ หรือบุคคลทั่วๆไป ถ้าเราเป็นผู้ที่รู้จักการให้แบบนี้ สร้างความดีด้วยการให้แบบนี้ เมื่อตายไปก็สามารถจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ แต่ถ้าเข้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่มีโภคทรัพย์มาก นี่คือการทำความดีด้วยการให้ทาน เราให้น้ำ ให้ข้าว ให้เครื่องนุ่งห่ม หรือที่อยู่อาศัยของหอม ของใช้ต่างๆ การทำความดีแบบนี้ ก็จะทำให้เรานั้นมีโภคทรัพย์มาก หรือมีเงินทองมาก สี่ การทำความดี ด้วยการเป็นคนที่ไม่มักโกรธ ไม่เป็นคนที่แค้นเคืองใคร ถึงแม้ว่าจะถูกคนอื่นว่ามาก ก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธเคือง ไม่โกรธแค้น ไม่พยาบาท ไม่มาดร้าย ไม่ทำความขึงเครียดให้ปรากฏ การทำความดีด้วยการไม่โกรธผู้อื่นแบบนี้ เมื่อตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่น่าเลื่อมใส เป็นคนที่เกิดมามีรูปงาม ผิวพรรณดี ผิวพรรณงาม เป็นคนหล่อ เป็นคนสวย นี่คือผลจากการทำความดี ด้วยการไม่โกรธเคือง ไม่โกรธแค้น ไม่มาดร้าย ไม่พยาบาทใคร ก็จะทำให้เป็นคนที่น่าเลื่อมใสครับ ห้า การทำความดีด้วยการไม่อิจฉา ไม่ริษยาผู้อื่น ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉา ในลาภสักการะ ในความเคารพ ในความนับถือ หรือการไหว้ การบูชาของคนอื่น เราเป็นคนที่มีมุทิตา เป็นคนที่รู้จักยินดี ในความสำเร็จของผู้อื่น การทำความดีด้วยการเป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยาใคร เมื่อตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะการทำความดีด้วยการเป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยาใคร เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่มีศักดามาก เป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนามาก นี่คือผลจากการทำดี ด้วยการเป็นคนไม่อิจฉาริษยาใคร เป็นคนที่ไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉา ในลาภสักการะ ในความเคารพ ความนับถือและการไหว้การบูชาของคนอื่น การทำความดีแบบนี้ก็จะเป็นคนที่มีศักดามาก หก การทำความดีด้วยการเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง สักการะคนที่ควรสักการะ เคารพคนที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา การทำความดีด้วยการไม่กระด้างเย่อหยิ่งแบบนี้ เมื่อตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่เกิดในสกุลสูง เกิดในสกุลพราหมณ์ เกิดในสกุลข้าบดี หรือเกิดมาในสกุลที่ร่ำรวยเป็นต้น นี่ก็เป็นผลจากการทำความดี ด้วยการเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ นับถือคนที่ควรนับถือ สักการะคนที่ควรสักการะ เคารพคนที่ควรเคารพเป็นต้นครับ เจ็ด การทำความดีด้วยการเข้าไปหาผู้รู้หรือสมณพราหมณ์ หรือพระภิกษุสงฆ์ แล้วถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำแล้วไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความทุกข์ หรืออะไรเมื่อทำแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน การทำความดีด้วยการเข้าไปหาผู้รู้ เข้าไปหาสมณพราหมณ์หรือภิกษุสงฆ์ แล้วถามแบบนี้ ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่มีปัญญามาก นี่คือการทำความดีด้วยการเข้าไปหาสมณพราหมณ์ หรือพระภิกษุสงฆ์ หรือผู้รู้ แล้วถามว่าธรรมไหนเป็นกุศล ธรรมไหนเป็นอกุศล ธรรมไหนควรเสพ ธรรมไหนไม่ควรเสพ หรืออะไรไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์ หรืออะไรเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข การทำความดีแบบนี้ก็จะเป็นไปเพื่อการได้ปัญญามาก นี่คือการทำดีได้ดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งวิบากกรรมนั้นมันก็จะส่งผลอยู่สามแบบ คือถ้าไม่ส่งผล ให้ชีวิตของเราได้ดีณปัจจุบัน มันก็จะส่งผลในเวลาต่อมา และก็จะส่งผลในเวลาต่อมาอีก หรือในชาติต่อๆไป ฉะนั้นเมื่อคุณผู้ชมสร้างความดีหรือสร้างกรรมดีทั้งเจ็ดประการนี้ เมื่อถึงเวลากรรมดีหรือความดีนี้ มันก็จะส่งผลเองครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าการทำดีนั้นมันจะได้ดีจริงหรือไม่ ก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ